ถ้าขึ้นมาจากที่ผอมที่สุดก็น่าจะประมาณ 18-19 โล 20 โลประมาณนี้ครับ
ทำไมถึงขึ้นเยอะขนาดนี้พี่ปล่อยตัวหรือยังไง
ใช่ครับผมปล่อยตัวครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานในวงการห่างหายไปด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับเพราะว่าปกติถ้าตอนที่เล่นละครผมก็จะต้องออกกำลังกายคือวันไหนเราว่างเราก็ต้องออกกำลังกายใช่ไหมครับแล้วก็การถ่ายละครมันก็ ออกไปเหนื่อยไปเล่นละครมันก็คือเผาผลาญเยอะนึกออกไหมครับพอผมไม่เล่นละครแล้วผมก็ไม่ออกกำลังกายอีกเลย แล้วก็ผมอยากกินอะไรผมก็กินตามสบายเลยครับ
พี่ฟานด้วยน้ำหนักเราขึ้นเยอะขนาดนี้มันเป็นสาเหตุให้แบบหลังๆเราไม่ค่อยเห็นผลงานพี่ทั้งหน้าจอเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่ผมหายไปตอนแรกเป็นเพราะว่าผมอยากเน้นธุรกิจกับเป็นเพราะว่าผมอยากพักด้วยครับ เพราะว่าผมเล่นละครมา10 ปีผมไม่ค่อยได้พักเลยครับผมเคยครั้งหนึ่งแล้วครับ ผมจำได้ตอนนั้นผมขอเขาหยุด5 เดือนนะครับ อ้วนเหมือนกันตอนนั้น
ทางผู้ใหญ่เขาได้แบบเรียกเราไปคุยเรื่อยๆแบบว่าพร้อมหรือยังจะรับละครอะไรเงี้ย
เขาก็มีนะครับตอนแรกๆที่ผมเลิกเล่นไปปีแรกเขาก็จะติดต่อมาเยอะครับแล้วผมก็บอกว่า ตอนแรกผมก็ผัดเขาไปเรื่อยครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็บอกว่าผมยังไม่พร้อมครับ
ตอนนี้พี่ปานก็คือยังไม่รู้ว่าหมดสัญญาหรือยัง
น่าจะหมดแล้วครับ น่าจะหมดแล้วครับแต่ว่าผม โอเคนะครับ ผมอยากที่จะแบบผมอยากใช้ชีวิตทำงานของผมอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วถ้าวันหนึ่ง ผมกลับไปเล่นแล้ว ถ้าตอนวันนั้นที่ผมอยากกลับไปเล่นแล้วคนอื่นยังโอเคผมก็โอเคครับ
อย่างล่าสุดก็มีคนไปถามข่าวพี่จากทับทิมอะไรอย่างนี้ทับทิมก็ไม่แบบไม่ค่อยอยากจะพูดตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นไงบ้าง
ดีครับทุกอย่างดีครับ
ไม่ห่างกันไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้ห่างกัน
เจอกันบ่อยไหมคะช่วงนี้มีเวลาเจอกันไหม
ช่วงนี้เขายุ่งถ่ายละครด้วยครับแล้วก็ผมก็ต้องทำงานด้วยครับแต่ว่าก็จะหาเวลาไปเจอครับส่วนมากว่าไม่ค่อยตรงกันล่าสุดน่าจะอาทิตย์ที่แล้วครับ
สถานะกับทับทิมตอนนี้เรียกว่าแฟนได้ยังคะ
อยู่ไหมดีกว่า
ใช่ครับเรียกว่าแฟนครับ
อันแน่ดูคลิปสักครู่แล้วนะคะ สนุกใช่ไหมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสุขของรายการโต๊ะข่าวไฮเอนแบบไม่มีพลาด
ง่ายๆเลยค่ะ แค่คลิกปุ่ม subscribe ข้างล่างนี้นะคะ รับรองความแซ่บนะคะ อัปเดตส่งตรงถึงคุณที่บ้านทันทีค่ะ
รวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆนะของช่อง2 Smack ด้วยอ่ะกดเลยค่ะกดกดค่ะกด